เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดาสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ หลังจาก part ที่แล้วผมได้ติดเพื่อนๆไว้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยในส่วนของซีซั่น2เนี่ยของแจกฟรีมีอะไรบ้าง และกิจกรรมอะไรที่เราที่เป็นสายฟรีเนี่ยสามารถทำกิจกรรมเหล่านั้นได้ และก็ได้รับของรางวัลมาแบบเยอะมากๆ จะมีกิจกรรมอะไรใน part นี้ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับเราขอมาแยกย่อยก่อนนะว่าเราจะได้รับของรางวัลจากอะไรกันบ้างอันดับแรกครับเป็นของที่ตัวเกมแจกต้อนรับซีซั่น2อย่างที่2ครับเป็นของที่ตัวเกมแจกเพื่อเตรียมความพร้อมในกับการตีบอสและก็อย่างที่3ครับก็จะเป็นการแจกหลังจากที่เพื่อนๆทำกิจกรรมต่างๆที่ตัวเกมมีอีเวนต์มานะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อการล็อกอินการเก็บแต้มสะสม point ต่างๆและอย่างที่4ครับนั่นคือการแลกของจากร้านค้ากิจกรรมนั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งที่สายฟรีอย่างเราสามารถทำได้แน่นอนส่วนคนที่เป็นแบบสายเติมปานกลางหรือว่าสายสุลต่านยังไงก็สามารถตามเก็บกิจกรรมนี้ได้หมดอยู่แล้วนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยทำการคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเราร่วมกิจกรรมจริงๆเนี่ยเราสามารถได้รับของรางวัลกิจกรรมทั้งหมดแน่นอนนะฮะโอเคเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันครับอันดับแรกครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของซีซั่น2ครับกิจกรรมแรกที่จะมาครับนั่นคือในส่วนของกิจกรรมซีซั่นนะครับสำหรับกิจกรรมซีซั่นนี้นะครับเพียงง่ายๆครับเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆอาจจะต้องทำการสะสมแต้มเว้ยซึ่งการสะสมแต้มครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการไต่ stage ในส่วนของซีซั่นนะครับให้ถึง 25 stage เนาะแล้วก็การทำในส่วนของ Artifact อัพเป็นเลเวล 11สำหรับการอัปเดต Artifact ครับเพื่อนๆจะต้องทำการไต่หอคอยแห่งการทดสอบกันก่อนสำหรับหอคอยแห่งการทดสอบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องจบ 90 ในซีซั่น1ให้ได้นะเว้ยทุกคนส่วนใครที่จบไม่ทันไม่เป็นไรครับเมื่อเรามาในส่วนของซีซั่น2ครับเรายังสามารถไต่หอคอยได้ตามปกติแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหอคอยเนี่ยมันจะทำการเปิดเป็นวันนะเว้ยก็คือจะแบบวันจันทร์เปิดหอนี้อังคารเปิดหอนี้แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดทั้งหมด4หอคอยซึ่งระยะความยากของหอคอยครับไม่ควรห่างกันเกิน 20 ชั้นนะครับก็คือถ้าคุณจะไปชั้นต่อไปคือทุกๆ 10 ชั้นในการเคลียร์เราต้องไปพร้อมๆกันนั่นเองเมื่อเราเคลียร์จนถึง 90 ครับมันจะทำการปลดเงื่อนไขหอคอยระดับต่อไปซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆอย่าลืมตามเก็บกันไว้ด้วยนะครับผมและเวลาเพื่อนๆตามเก็บเหล่านี้ครับมันก็จะส่งผลต่อของรางวัลภารกิจนะครับสำหรับภารกิจซีซั่นครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำกลุ่มทำเดี่ยวการไต่ด่านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการยกระดับฮีโร่นะครับการทำ login นะครับการทำ mission ต่างๆในตัวเกมการเคลียร์ในส่วนของซีซั่น AFK Stage นะครับก็คือมันจะเป็นแบบการไต่ stage แบบใหม่เนาะโดยการอิงจากของซีซั่นแต่ละซีซั่นเลยเอาง่ายๆครับซีซั่นแรกเนี่ยเราจะจบอยู่ที่ประมาณ 1,125 หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นซีซั่นอนันต์ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของซีซั่น2เนี่ยจะมาในรูปแบบของการไต่ใหม่นะครับมันจะคิดแยกกันเลย ทุกคนจะต้องทำการเก็บแต้มพวกนี้ทั้งหมดเว้ยเมื่อเราเก็บแต้มครับมันจะส่งผลต่อของรางวัลด้านบน ซึ่งด้านบนครับมีของรางวัลให้เราเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับโทเค็นซีซั่นนะครับแล้วก็ artifact ซึ่ง artifact ครับมันมีหลายชิ้นนะครับและแต่ละ artifact ครับมันจะส่งผลต่อคุณสมบัติของ artifact นะครับหลักๆที่ผมดูแล้วนะครับมันจะมี artifact อยู่ประมาณ 5-6 อันเลยนะครับน่าจะมีเกือบทั้งหมดนะประมาณ 5-6 อันนะครับแต่ละ artifact เนาะซึ่งคุณสมบัติ artifact ครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปอ่านเนาะและนอกจาก artifact แล้วครับมันยังมีของรางวัลที่ดีกว่า artifact ด้วยนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของอันนี้เว้ยนี่สลับระดับ S Season นะครับก็คือเอาง่ายๆครับสำหรับตัวละครอะไรที่เพื่อนๆทำการตีบวกอุปกรณ์เป็นบวก 15 แล้วอยากย้ายอุปกรณ์ตีบวกตรงจุดนั้นน่ะให้กับตัวละครใหม่ๆที่เพื่อนๆได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาราหรือว่าดาริงนะฮะเราสามารถย้ายได้โดยที่เพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของสลับระดับ S Season นะครับเพื่อที่จะทำการย้ายการตีบวกนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นรูปแบบของระบบแยกเลยนะเว้ยแต่มันจะมาในรูปแบบของระบบที่เราจะต้องใช้การ์ดนี้มาเป็นส่วนประกอบและที่สำคัญครับในส่วนของการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่เราได้รับฟรีจากการทำกิจกรรมเว้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีและก็คุ้มค่ามากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระดับ S นะครับระดับ A ก็มีเช่นเดียวกันครับบางคนแบบว่าไม่ได้เล่น OD แล้วอยากย้ายตีบวก OD เนี่ยบวก15เนี่ยให้ตัวอื่นอยากย้ายให้ซินแบกคุณก็สามารถย้ายได้แต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าถ้าย้ายให้ซินแบกแล้วซินแบกบวก15มัน OP หรือเปล่านะครับเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราจะได้รับแล้วก็จะมีในส่วนของไอ้ voucher นะครับกำมะหยี่อันนี้เอาไว้แลกในส่วนของ skin นะครับผมชุดแฟชั่นต่างๆสามารถนำไปแลกได้เดี๋ยวผมพาไปดูของรางวัลในการแลกเนาะและสุดท้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของ point สะสมนะครับไว้แลกของรางวัลอื่นๆนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นของรางวัลในรอบแรกที่เน้นอยู่ในส่วนของความขยันนะครับผมก็คือขยันทำกิจกรรมทำภารกิจต่างๆทุกคนได้รับในส่วนนี้ไปแน่นอนนะครับผมเมื่อเราทำในส่วนนี้แล้วนะฮะก็ไปดูในส่วนของร้านค้าในการแลกหน่อยละกันครับผมสำหรับร้านค้าในการแลกอ่ะจริงๆนะถ้าเป็นแบบสายปกติเนาะหรือว่าสายเติมสายฟรีเนี่ยเขาก็จะนิยมแลกพวกนี้นะครับผมพวกเหรียญ arena นะครับเพื่อเอาไปแลกตัวละครเพิ่มเติมชิ้นส่วนในฝันเอาไปแลกตัวละครระดับ A นะครับแต่ถ้าใครอยากได้นี้นะครับคุณก็สามารถนำไปแลกได้นะครับผมก็มันหมดประมาณ15ใช่ไหม15คูณพันไปประมาณ 15,000 นะครับก็สามารถแลกตัวละครระดับ S เนี่ยได้1ตัวนะครับถ้าใครจะแลกอันนี้หรือจะสะสม 9,600 นะครับเพื่อแลกในส่วนของอัชชาก็ได้เช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่แล้วสุลต่านเขาจะนิยมมาแลกในส่วนของแก่นห้วงลึกเพื่อทำการทะลวง limit level การตีบวกนะครับจากบวก 20 เนี่ยให้เป็นบวก 25 แต่ก็ต้องบอกกันเลยว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 48,000 เลยนะเว้ยทุกคนคือเยอะมากๆนะฮะในส่วนของพวกซีซั่นนะครับผมแล้วก็ตั๋วที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับที่เราจากการทำภารกิจเนี่ยเราสามารถมาแลกของตรงนี้ได้เว้ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Exclusive หรือว่าไอเทมย้อมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin ตัวละครเราแล้วก็ Exclusive นะครับก็มีนอกจากตัวละครเราแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของตัวละครตัว ซิวิน่าด้วยนะฮะก็น่ารักดีนะ ออกแนวแบบคลาสสิกหน่อยนะฮะนี่ถ้าใครชอบแล้วก็อยากได้ก็สามารถมาแลกได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลอันดับแรกที่เราจะได้รับกลับมานะครับผมอย่างต่อมาครับของรางวัลที่เราจะได้เป็นอย่างที่2ครับก็คือการ cooldown การตีบอสนะครับสำหรับของตีบอสนะครับก็จะเป็นเซตปกติเลยแต่ในรอบนี้ครับสิ่งที่จะได้มาด้วยนะครับจะเป็นในส่วนของแก่นแห่งกาลเวลาซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับสายฟรีเพราะว่าในส่วนของแก่นแห่งกาลเวลาเนี่ยเราจะต้องใช้ในการตีบวกอาวุธระดับบวก 6 จนถึงบวก 15 เป็นต้นไปซึ่งมันหาค่อนข้างยากแล้วก็กว่าจะสะสมได้มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมแต่ในรอบนี้ในส่วนของซีซั่น2เนี่ยการสะสมในส่วนนี้มันจะง่ายมากขึ้นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยนอกจากจะเป็นการแจก cooldown บอสแล้วนะครับของที่เราได้มาคือจะเป็นอะไรที่ได้ใช้งานจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้รอทาง Official นะครับสรุปมาว่าทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเอาพวกเนี้ยไว้ในการตีบวกอุปกรณ์ของเราได้นะครับการ cooldown บอสเนี่ยจะมีบอสทั้งหมด2ตัวซึ่งบอสทั้ง2ตัวครับก็จะมีของแจกทั้งหมด7อย่างเท่าๆกันนะครับผมอาจจะมีของที่ดีหรือว่าของที่ใช้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะแจกในรูปแบบอะไรเนาะแต่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆในส่วนของของแจกฟรีนะครับผมอย่างต่อมาครับในส่วนของอีเวนต์กันหน่อยละกันครับสำหรับอีเวนต์นะครับอันดับแรกเนาะสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นใหม่นะครับของรางวัล login อันเก่าก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีกล่องเลือก7วันส่วนใครที่เล่นซีซั่น2ต่อนะครับเป็นผู้เล่นเก่าเนาะก็จะได้รับของรางวัล login เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นในส่วนของตั๋วมหากาพย์นั่นเองอย่างละ3ใบไปเรื่อยๆและสิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือว่ากล่องเลือกหีบมหากาพย์นั่นเองซึ่งในกล่องเนี้ยทั้งหมดตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานทั้งนั้นนะครับก็เอาจริงๆอ่ะ3ตัวละครได้ใช้ตัวเนี้ยสามารถแลกจากร้านค้า arena ได้อัตาลันต้าเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากนะแต่ถ้าแลกจริงๆก็ถ้าคุณอยากเอาเอรอนก็ได้นะเอรอนถ้าใครใกล้ปลดแล้วก็เอามาแล้วก็ตัวนี้ก็น่าสนใจครับคาโรลีนาแล้วก็ตัวละครเซเครียนะครับอันนี้ก็กันซีซีได้นะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมน่าจะแลกในส่วนของเอรอนนะน่าจะคุ้มค่าที่สุดและในกรณีที่คุณมีแล้วนะครับอยากแลกเพชรก็แลกได้นะนี่มีเพชรให้ด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเลือกจาก1ใน5เพชร 2,500 ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะฮะเอาตัวละครดีกว่าคุ้มกว่าเยอะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ปะทะคริสตัลก็ยังคงอยู่นะครับก็ใครที่ อยากเล่นกิจกรรมอันเก่าก็ยังอยู่นะร้านค้าตรงนี้ก็จะมีให้เราแลกเหมือนเดิมนะครับผมกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมฝึกฮีโร่นะฮะ ก็จะมีมานะครับก็หลักๆก็คือจะได้ในส่วนของแก่นแห่งกาลเวลาเท่าที่ผมสังเกตมานะคือตัวเกมพยายามแจกแก่นแห่งกาลเวลาให้เยอะขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรับของรางวัลในส่วนนี้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนแฟชั่นก็จะมีเช่นเดียวกันครับก็สามารถเก็บสะสมไปได้ส่วน login ก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีในส่วนของหลอดปฐมกาลที่เป็น cooldown อยู่นะครับสองตัวนี้จะเป็นบอสตัวใหม่ที่จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับของรางวัลที่ได้รับกลับมาผมมองว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะต้องได้รับส่วนในส่วนของคู่มือซีซั่นและก็แกนซีซั่นพร้อมกับอุปกรณ์ซีซั่นนั่นเองอันนี้คือเอาไว้ใส่กับตัวละครได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับมานะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆส่วนอย่างต่อมาครับก็สำหรับคนที่แบบว่ามีงบเติมกันหน่อยละกันครับสำหรับ เส้นทางนิทานแล้วก็เส้นทางขุนนางซีซั่นใหม่นะครับก็จะมีของรางวัลให้เราแลกเยอะขึ้นนะครับหรือว่ารับนั่นเองก็คือทำภารกิจสายฟรีจะได้รับแถวหน้าเนาะส่วนสายเติมจะได้รับทั้ง2แถวซึ่งของรางวัลค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจดหมายอัญเชิญเพิ่มอัตรานะครับก็คือ Pick Up เนาะแล้วก็พวกสมุด EP ซีซั่นเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ใช้จริงๆนะพร้อมกับ skin เท่ๆนะฮะถือว่า ค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับใครอยากเติมผมก็แนะนำว่าเติมไว้ก็ดีนะค่อนข้างคุ้มมากๆเลยในส่วนนี้นะครับระยะเวลามันไม่ได้นานมากครับก็สามารถตามเก็บตกได้ส่วนเส้นทางขุนนางอันเก่าสำหรับใครที่ลังเลว่าจะเติมหรือเปล่าก็ก่อนซีซั่นใหม่จะอัปเดตแนะนำว่าให้เติมแต่ถ้าซีซั่นใหม่อัปเดตแล้วนะครับเติมไปก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็อาจจะมาแลกตัวละครแบบซ้ำๆเอามาปลดก็ได้ครับฝั่งขวาแต่ส่วนพวกแก่นพวกอะไรเนี่ยบางอันก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ถามว่าแลกได้ไหมก็ได้นะถ้าใครอยากจะเติมในส่วนของเส้นทางขุนนางอันเก่ายังมีระยะเวลาให้เราเลือกเนี่ยอีกประมาณ70กว่าวันนะครับถือว่าพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับภายในเกมนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ผมแบ่งหมวดหมู่ไปก็จะเป็นของรางวัลประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วมันมีของรางวัลที่เราได้จากการเดินด่านเดินเนื้อเรื่องอีกเยอะเลยนะครับผมก็สามารถมารอชมในวันที่ 20 ได้นะครับวันที่ตัวเกมอัปเดต patch นั่นเองซึ่งบอกเลยเลยว่า patch ค่อนข้างใหญ่มีพื้นที่ให้เราเดินเยอะมากๆพร้อมกับตั๋ว GACHA และเพชรฟรีอีกมากมายในส่วนนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ใน part หน้านะครับเราจะมาเจาะลึกในส่วนของการจัดทีมการรีวิวแต่ละตัวละครและก็ combo ทีมสุดเกรียนๆสำหรับเซตใหม่ในตัวเกม AFK Journey สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ